สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ มาคือเก่า มาเบิ่งเอาพี่น้อง มีอาหารว่าง คือข้าวเย็น ผมบ่กินข้าวแลงมาปีหนึ่งแล้วครับ ไดเอท <laughs> ลดหุ่นพี่น้องเอ้ยบ่กินข้าวแลง กินผลไม้หรือว่าบ่กิน กินแค่นี้นะครับ ตอนเย็น ลดหุ่นอ้วนหลาย ลดน้ำหนัก หยุดกิน จากนี้ไปหาแปดโมงเช้าบ่กินหยังครับกินแต่น้ำนี่สิกินซะก่อน ก็เลยคิดว่านั่งเล่นกินไปเอ้ยถ่ายคลิปกินแอปเปิลดีกว่าบ่วะมันสิเป็นจั่งใดวะพี่น้อง มีหน่วยเดียวนี่ล่ะที่กินนี่ <laughs> กินง่ายแบบพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยกินหน่วยเดียวนี่กินพอเพียงกินส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้ว คือไดเอทลดหุ่นบ่ลดน้ำหนักแต่แต่กี้น้ำหนักหลายแต่กี้น้ำหนักแปดสิบหกเดี๋ยวนี้เหลืออยู่เจ็ดสิบเจ็ดพี่น้องลดไปหลายโลอยู่ลดมาปีนึงแล้วตั้งแต่ผ่าตัดมาลองซิมมันก็มันสิแซ่บบ่พี่น้องแอปเปิ้ลกินทีนี้เลยกินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยพี่น้องลงเลยอืมกรอบเปรี้ยวพี่น้องอืมอืมแซ่บคือกันสุดยอดอืมนี่แหละอาหารแลงครับ <laughs> ลองหากินได้พี่น้องเอ้ยกินแต่เนี่ยแล้วหนังหลายมันสิอ้วนเด้อหน้าสิบวมเด้อ <laughs> อืมอืมคนอื่นเขาลงคลิปกินได้หลายเลยครับพี่น้องสมศักดิ์ชาแนลหรือคอมเมนต์เนี่ยนี่กินน้อยเดียว <laughs> กินน้อยเดียวก็ทนเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเอ้ยอืมอืมหน่วยเดียวก็กินกันพี่น้องเอ้ยกินให้มีชีวิตอยู่ได้อยู่พี่น้องทางน้ำท่วมคือน้ำคือใกล้แห้งแล้วเนาะครับใกล้แล้วใกล้จะเป็นปกติแล้วเนาะทางบ้านเฮามันต้นขอนแก่นอืม กินแอปเปิ้ลมื้อเดียวใช้เวลาหลายนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ลดน้ำหนักครับ ไดเอท ช่วงหยุดกินครับจากนี้จากสองทุ่มไปหาแปดโมงเช้าผมบ่กินหยังเลยครับเดี๋ยวไปกินข้าวที่แปดโมง ข้าวเหนียวก็บ่ค่อยกินแล้วครับกินข้าวกล้องพี่น้อง อาจจะเห็นคลิปที่ผมกินปลาดุกแหละ อืม อร่อยคือกันเลยพี่น้อง อืม อืม ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กินง่ายนอนง่ายพี่น้องเอ้ย คลิปสนุกสนานมีความสุขในการทำคลิปถึงจะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆ กินหน่อย แบบพอเพียงก็มีความสุขพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ